มอบให้ด้วยใจใจแห่งรักที่แสนละมุน ความรักติดตรึงคิดถึงจึงมา อยากพบพูดจาปรารถนา อยาก มันจะเปรี้ยวยังไม่ได้ที่หรือเปล่า เว้ยเปรี้ยวไปหรือเปล่าละบานนี่ ความรักเรียกหา จะช้าอยู่ใหญ่ รีบรับเอาไป ก่อนดอกไม้จะร่วงโรยรา อย่าบอกนะว่าจะหวานเกินอันนี้แต่สาวดอยใช้ซอสราด อืม เปรี้ยวหวานพอดีโอเค แต่รู้สึกว่ามันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ ใส่เกลือใส่เกลือเม็ดลงไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวทีนี้ปิดแก๊สแล้วไม่ไหวเดี๋ยวน้ำน้ำมันจะแห้งก่อน ไม่อยากจะเติมน้ำบ่อยเติมบ่อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนอีกเติมบ่อยแล้วก็เปลี่ยนอีกอู้ แค่นี้ก็จะไม่ข้นแล้วเนี่ย นิดนึงนิดนึง มันไม่ใช่มันจะไม่ข้นเนี่ยมันจะแห้งเกิน แป๊บหนึ่งนะคะยังไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปดูว่าขออภัยเด้อ กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ ไหม ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงไฟลุกโชนความหวังเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืมสาวดอยมีชีวิต ที่อะไรนะ มีชีวิตดีดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับสาวดอยนะคนเรานะความสุขความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมีต้องอยู่บ้านหรูบ้านอะไรบ้านโตต้องมีรถหรูต้องมี ต้องมีอะไรที่ว่าในทางโลกที่เขาเรียกว่า อุดมสมบูรณ์ในทางโลกก่อนนะ สำหรับสาวดอยความอุดมสมบูรณ์ในทางโลกก็คือขอให้มีกิน มีกินมีใช้ ไม่อดตายก็พอแล้วมั้ง อยากกินก็ได้กิน เพราะสาวดอยเป็นคนที่ไม่ได้กินอะไรแบบ ไม่ใช่คนที่จะต้องว่ากินยากกินเย็น เออ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยจะต้องกินไข่ปลาคาเวียร์อย่างเงี้ยเหรอ ต้องกินแซลมอนแบบนี้เหรอ ไปกินเนื้อวากิวอะไรอุ้ยหน้าตา เห็นแต่ในละครที่เขาทำกัน มัน <laughs> กินไข่ราดพริก กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> เดี๋ยวนะ ดี อ่ะ นานา จานนี้ให้เท่าไหร่เสร็จแล้ว <laughs> เออ อ่ะ ไปขึ้น ไม่ ไม่ต้องไปขึ้นร้านห้าดาวนะคะ เอาจานนี้ให้เท่าไหร่พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ มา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 จะได้เห็นกันชัดๆ โอ้ย แสง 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 หรือว่าเป็นเพราะสาวดอยเองตา ตาลายเนาะ เอาให้ราคากันหน่อยเด้อค่ะ จานนี้ใครจะให้เท่าไหร่ ไข่สี่ฟอง ไข่ก็ไม่ค่อยสวย ไข่ก็เละเละเทะๆ แต่ก็ทอดออกมาได้โอเคนะ อืม เห็นไหมเนาะ ทอดออกมาได้มันก็น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องไปหาข้าว ข้าวสวยร้อนๆ อะไรนะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงสิคะ พอแล้ว ใส่แล้ว สาวดอยไม่ชอบกินหวาน สาวดอยไม่ชอบหวาน เนี่ยลองชิมหวานแล้วจ้ะ เออ อ๋อ นานาให้สี่ดาว โอ้ยเนาะ ไม่ให้ห้าดาวเหรอ โอ้ สี่ดาวก็โอเคนะ อาหารบ้านนอกนะคะ เมนูบ้านนอก เดี๋ยวสาวดอยว่าเดี๋ยวสาวดอยจะเปลี่ยนไป เดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนคลิปปกดีกว่าไหมเออเอ้หรือ <laughs> หรือจะไม่ได้เปลี่ยนนะ เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนคลิปปก เดี๋ยวขอไฮไลท์ดีกว่าเนาะ แล้ว